ก็กรณีคุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพที่ล่าสุดศาลอุทธรณ์ท่านก็มีคำสั่งยกฟ้องนะครับก็คือยืนตามศาลชั้นต้นนะครับในคดีที่เกี่ยวกับการเข้าไปสลายการชุมนุมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สิ่งที่เราจะต้องทำความชัดเจนนะครับในเบื้องต้นตอนนี้ผมยังไม่ได้มีโอกาสได้เห็นตัวคำสั่งเพราะฉะนั้นเราก็คงพิจารณาในเบื้องต้นก่อนหนึ่งก็คือศาลนะครับศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ไม่ได้ตัดสินนะครับว่าคุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพนั้นทำผิดหรือทำถูกแต่ที่ยกฟ้องเพราะมันมีประเด็นในทางเทคนิคทางกฎหมายครับว่าคดีนี้เนี่ยดำเนินการมาจากการสืบสวนสอบสวนทำสำนวนของ ดี เอส ไอ จนกระทั่งมาถึงขั้นส่งให้อัยการฟ้อง แต่ศาลท่านมองว่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกต้องตรงไหนไม่ถูกต้องตรงที่ว่าคดี ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับที่มีคนตายกันเก้าสิบ ร้อยกว่าศพเนี่ยนะครับ เป็นคดีที่ศาลมองว่าเป็นเรื่องการใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางราชการ ในขณะที่ประชาชนหลายคนก็สงสัยว่าอ้าวแล้วแล้วใช้ตำแหน่งหน้าที่ราชการแล้วไปฆ่าคนตายนี่จำเป็นต้องมีตำแหน่งหน้าที่ถึงจะฆ่าได้หรือใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่ทำให้เราเกิดข้อสงสัยกัน ถ้าจะเอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือศาลท่านมองว่าในเมื่อวันที่คุณเข้าไปทำการสลายการชุมนุมในวันนั้นเนี่ยนะครับคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพมีตำแหน่งหน้าที่ทางราชการอยู่ การที่จะไปฟ้องคดีเกี่ยวกับการใช้ตำแหน่งหน้าที่ราชการเนี่ยจึงต้องเป็นหน้าที่ของปปชเท่านั้นและต้องฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเท่านั้นและศาลชั้นเดียวด้วยนะครับฟ้องโดยปปชด้วยนะครับซึ่งอาจจะไปฟ้องร่วมอัยการหรืออย่างไรอันนั้นก็เป็นเรื่องในรายละเอียด แต่ในขณะเดียวกันถ้าคิดอีกด้านหนึ่งครับ ก็มีความเห็นที่น่าสนใจและน่าศึกษานะครับความเห็นเช่นของท่านอดีตอธิบดีศาลอาญาซึ่งวันนี้ท่านไปเป็นประธานศาลอุทธรณ์ภาคแล้วท่านก็ตั้งข้อสังเกตไว้ครับในคดีที่ท่านได้นั่งพิจารณาในศาลชั้นต้นด้วยว่าการที่คุณสั่งอนุญาตให้เอาอาวุธสงครามใส่กระสุนจริงไปใช้จัดการกับผู้ชุมนุมซึ่งเป็นประชาชนเนี่ย มันจะมองว่าเป็นการใช้อำนาจหน้าที่ตามในทางราชการตามปกติหรือมันเป็นการที่ เล็งเห็นผลว่ามันอาจจะนำไปสู่การฆ่าคนตายได้ อันนี้ก็น่าคิดนะครับเพราะว่าถ้าเราพูดถึงหลักสากลทั่วไปที่ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายข้าราชการจะจัดการกับผู้ที่มาชุมนุมเนี่ย แน่นอนครับถ้าเป็นตำรวจถือกระบองตำรวจพกปืนอาวุธปืนสั้นปกติเพื่อปกป้องตัวเองหรือจะมีการใช้ อุปกรณ์เสริมเช่นแก๊สน้ำตาหรือว่า ปืนฉีดน้ำเพื่อดันผู้ชุมนุมออกไปเนี่ยก็พอจะมองได้ว่ามันคือการใช้หน้าที่ในทางราชการปกติ แต่ถ้าถึงขั้นที่ว่าสั่งอนุญาตให้มีการใช้อาวุธสงครามกระสุนจริงไปใช้กับประชาชนในพื้นที่แบบนั้นเนี่ยนะครับมันก็น่าคิดได้ครับว่าอย่างนี้มันเข้าขั้นลักษณะเจตนาเล็งเห็นผลซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นข้าราชการหรือคุณจะเป็นใครเนี่ยคุณเล็งเห็นแล้วนะคุณกำลังจะนำไปสู่การฆ่าคนตาย ซึ่งมันถ้าเป็นถ้ามองแบบนั้นเนี่ยนะครับมันก็น่าจะให้โอกาสที่ให้ตำรวจพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ และอัยการรวมถึงประชาชนผู้เสียหายเนี่ยได้มีโอกาสฟ้องเข้ามาด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้อง ระวังไว้อย่างหนึ่งนะครับว่ามันยังไม่มีความชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พยายามจะอธิบายให้ชัดเจนเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเป็นการปิดไม่ให้มีการฟ้องคดีนี้ในลักษณะฐานฆ่าคนตายหรือเปล่า สิ่งนี้สำคัญมากนะครับเพราะถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ศาลกำลังจะบอกก็คือฟ้องฐานฆ่าคนตายไม่ได้เลยประชาชนคนธรรมดาหรืออัยการเอาคดีมาฟ้องไม่ได้ต้องให้ปปชเป็นคนฟ้องแล้วล่าสุดก็มีลักษณะที่ทำให้เข้าใจได้ว่าปปชเองก็ไม่คิดจะฟ้องด้วยเนี่ยนะครับและสุดท้ายแล้วศพที่ตายเกลื่อนอยู่บนท้องถนนเนี่ย ผู้เสียหายครอบครัวเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้เข้าไปขอความเป็นธรรมจากศาลให้ศาลได้รับฟังข้อเท็จจริงรับฟังพยานหลักฐานแล้วก็พิจารณาคดีหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามีการฎีกา คำสั่งของศาลอุทธรณ์นะครับศาลฎีกาท่านจะมองอย่างไรศาลฎีกาจะบอกว่าศาลยุติธรรมนั้นไม่ได้มีหน้าที่เข้ามาตัดสินพิจารณาคดี แล้วต้องเป็นหน้าที่ของปปชในการที่จะพิจารณาว่าจะไปศาลชั้นเดียวหรือเปล่า หรือศาลยุติธรรมจะเป็นที่พึ่งของประชาชนให้นำคดีที่มีคนตายกันเก้าสิบศพร้อยศพเนี่ยนำมาสู่ศาลได้ผมคิดว่านี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราต้องติดตามกันครับ